I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องผาปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องสำรองนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ปาตุนมาหนึ่งร้อยนะครับผมอ่ะไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับผมนะจะเป็นเวลาเก้าโมงตรงๆเลยนะครับทุกคนเออไป เร่งเครื่องไปเลยแล้วกันนะครับ สวยงามไป <laughs> หัวเราะทำไม โอเคสวยครับขอโล่มาโล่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 หนึ่งต้องบอกขาดไปช่องหนึ่ง เออบักปรับก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้ยสวย <coughs> ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ จวบจวบ โอเคมาดิ โอ้โหขอเจมๆหน่อย <coughs> โอ้โห โอ้โหสวยไปดิ สวยเกิน สวยเกิน <laughs> สับเข้าไปอะไรจะต่อโอ้โหไม่ต่อด้วยนะครับ อันแน่อันแน่ <laughs> อันแน่ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกนะครับทุกคนกระตุกแปลกๆนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคนะครับไป เอ้ยเอาได้เปิดซองเฉยอุ้ยห้าร้อยแปดสิบทุกคน ว้าว โอ้โห เนี่ยโห ห้าร้อยแปดสิบนะครับผมโอ้โหอย่างสุดนะครับเอ้ยไม่ต้องปั่นได้เหนื่อย <laughs> เปิดซองเอาก็ได้เว้ย อ่ะโอเคนะครับทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับผมนะ <laughs> ได้เปิดซองมาห้าร้อยแปดสิบเจ๊เลยนะครับผมทุกคนอ่ะโอเคนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน <laughs> ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนหวานเจี๊ยบนะครับพี่ลุ่มจ้วบเลยแบบนี้เออ